สวัสดีครับวันนี้มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับบ้านวังทองพระเครื่องนะครับวันนี้เป็น อี พี ที่สองไอ้สามสองเจ็ดแล้วนะครับพี่นะวันนี้นะครับมีผ้านำเสนอนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการเหมือนเดิมนะครับ รายการละสองร้อยบาทนะครับสองรายการสามร้อยนะครับส่งฟรีนะครับเน้นย้ำนะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถนะครับติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สาม นะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เค อี เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกนที่ คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ไลน์ ผมชื่อเคนนะครับติดต่อหาผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับถ้าผมได้ยินผมรับทุกสายนะครับพี่นะมาก่อนจะรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านวังทองพระเครื่องกันด้วยนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่หนึ่งนี่มาแบบซองแบบโคตรเก่าเลยพี่ต้องแกะก่อนนี่ ฉีกเลยผมอะ นี่เป็นปิดตานะครับเป็นปิดตานะครับ นี่เป็นพระปิดตานะครับเขากว้างๆไม่รู้ที่ไหนนะครับเหมือนจะได้มาสององค์นะ นี่นะครับนี่เหมือนจุ่มรักเลยนะพี่นะอันนี้เป็นพระปิดตานะครับพี่นะ นะครับอ่ะไปกันต่อพี่รายการที่สอง เดี๋ยวแป๊บนึง รายการที่สองนะครับเป็นท้าวเวสนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับลาภผลภูลทวีนะครับเศรษฐีทันใจนะครับที่ระลึกนะครับทอดพระป่าสามัคคีปลดหนี้นะครับสายมู ต้องมีป้องกันภัยทั้งปวงปีหกห้านะครับพี่นะ นะครับโอ้โหกล่องเดิมๆนะครับพี่กล่องเดิมๆลงยานะครับลงยาเขียวนะครับลงยาสามสีนะครับมีเขียวเหลืองทอง น้ำเงินแดงนะครับ นี่สีสีไปเลยนะครับพี่นะ หลังเป็นราหูนะพี่ราหูอมจันทร์นะครับ นะครับอันนี้รายการที่สองนะครับสวยจริงๆนะครับท้าวเวสนะครับ นะครับไปต่อพี่รายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับปกโพนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงพ่อกวย หลังเป็นพระแม่มธรณีมวยผมนะครับนี่นะครับนี่โมีขอบตัดด้วยเป็นไง นี่นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินบางคลานนะครับพี่นะ ไม่รู้เขาอะไรพันคอไว้เนี่ยพี่แล้วเขาก็เลี่ยมไว้นะพี่เป็นสายสิญจน์หรือยังไง นะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะพี่นะ นะครับ นะครับหลวงพ่อเงินนะครับ มาไปต่อพี่รายการต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับนี่นะครับเป็นเหมือนจะเป็นเขี้ยวเลยนะ แต่ไม่รู้เป็นอะไรนะพี่นะ ไม่น่าใช่เขี้ยวนะพี่มันเหมือนแกะเป็นเขี้ยวนะ เป็นกระดูกเปล่าแกะเป็นเสือนะครับ นะครับ อ่ะไปกันต่อพี่รายการที่หกนะครับเป็นเหรียญนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่หลวงพ่อผางนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองนะครับสวยๆเรียบโบราณนะครับพี่นะ นี่นะครับปีสองปีอะไรเนี่ยปีสามหนึ่งสองหนึ่งนะปีสองหนึ่งนะ ปีสองหนึ่งที่ลึกสร้างพระเจดีย์นะครับนี่ ขอนแก่นนะพี่นะ นี่ปีสองหนึ่งนะครับหลวงปู่หลวงปู่ผางนะครับ อ่ะไปต่อพี่รายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด นะครับดู พิมพ์เล็กนะครับนี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับมียันมีอะไรด้วยนะครับ นะครับมาพร้อมเลี่ยมนะครับ ไปต่อพี่รายการที่แปดนะครับ เป็นสมเด็จนะครับใบไม้นะครับนี่นะครับด้านหลังนี่เป็น หลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับเสด็จ ใบอะไรเนี่ยเสด็จใบสสมอเหรอ นะครับ วัดหนองตาแก้วนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ นะครับ อ่ะไปต่อพี่รายการที่เก้านะครับ เป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับนี่ไม่ใช่ฐานสูงนะนี่ฐานเตี้ยนะครับ นะครับ นี่หลวงพ่อเดิมนะครับ มือผมจะดำหน่อยนะพี่นะเพิ่งจะทำรถเสร็จนะก็รีบมาเลยนะพี่นะมือผมดำทุกวันเลยทุกวันนี้ <laughs> ทำรถกันทั้งวันเลยนะพี่ <laughs> นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเป็นอกซื่อนะครับหน้าฝรั่งนะครับหลวงพ่อทบชนแดนนะครับพี่นะ เพชรบูรณ์นะครับพี่นะ หลวงพ่อทบนะครับนี่นะครับ นะครับไปต่อพี่รายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับเป็น พระหลวงพ่อทบเหมือนกันนะครับพี่อันนี้จะเป็นศูนย์ห้าหรือเปล่าหรือว่าเป็นเก้า เก้าห้า นะครับนี่มีพระคำนะครับอันนี้มีพระคำหลวงพ่อทบ นี่นะครับ ไปต่อพี่รายการที่สิบสองนะครับ เป็นเหรียญหลวงตามั่นนะครับหลวงตามั่นนะครับนี่ภูริทัตโตนะครับหลวงปู่มั่นนะพระอาจารย์มั่นนะครับ นี่อุดมสมพรนะครับพี่นะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะครับ ไปกันต่อพี่รายการต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับพี่นะ นี่นะครับเป็นพระเนื้อดินนะครับเป็นศิวลีนะครับ นี่ด้านหลังเป็นยันนะครับพี่นะยันหลวงพ่อกวยนะครับพี่ นะครับนะ รายการที่สิบสี่นะครับเป็นน้ำเต้าพี่ เป็นน้ำเต้านะครับเป็นเชือกถักเป็นน้ำเต้านะครับเก่าๆนะครับมีคราบลักคราบทองนะครับ นี่ลักเป็นก้อนๆเลยนะนี่มันหลุดนะครับ นะครับอ่านะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับเอ้ยเหมือนมีอะไรอยู่ข้างในด้วยนี่มีกึกกึกกึกอยู่ข้างในด้วยพี่ต้องเอาไปเอ็กซเรย์ดูนะ ว่ามีอะไรข้างในนะครับอ่ะ ไปต่อพี่รายการที่สิบห้า สิบห้านี่เป็นพระเนื้อชินนะพี่นะ เป็นพระเนื้อชินเก่าๆโบราณโบราณนะครับพี่นะ เป็นพระเนื้อชินนะครับ นี่เนื้อชินนะครับเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะครับพี่นะ ดูเนื้อหานะครับ เก่าๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ นะครับเป็นเนื้อชินนะครับ อ่านะต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับพี่สมเด็จนะ มีลงทองนะครับพี่นะ เนื้อจัดๆเลยนะครับพี่นะสมเด็จนะครับ นะครับอ่ะไปกันต่อพี่รายการที่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวดไม่รู้ว่าเป็นวัดพระโคหรือเปล่าพี่ นะครับคล้ายๆพวกวัดพระโคเลยนะ นะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเป็นพิมพ์เตารีดนะครับ เตารีดนะพี่นะ นะครับ นะครับ ไปต่อพี่รายการที่สิบเก้าพี่ สิบเก้าเป็นหลวงพ่อปานหรือเปล่า ส่งเม่นนะครับส่งเม่นนะครับหลวงพ่อปานหรือเปล่าเนี่ย นะครับ ผมมองไม่เห็นว่าอุดหรือเปล่าไม่อุดอุดหรือไม่อุดไม่รู้นะพี่นะ น่าจะอุดนะ นะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบนะครับเป็นพระปิดตานะครับน่าจะเป็นหลวงปู่ไข่นะ ปู่ไข่เชิงเลนนะหรือเป็นหลวงปู่จีนวัดท่าลาดก็ไม่รู้นะ นะพี่ลองดูเอานะนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นพระลุพระไม่ใช่พระรอดนะครับ พระรอดนะครับมีเส้นน้ำตกนะครับนี่นะครับพระรอดคมๆเลยนะครับพี่นะ เป็นพระรอดมหาวันนะครับพี่ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นพระ จอบใหญ่หลวงปู่ไปวัดกำแพงนะครับ จอบหลวงปู่ไปวัดกำแพงสองสี่ เจ็ดแปดนะครับ เป็นจอบหลวงปู่ไปนะครับ อ่ะ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมนะครับอนุสรณ์ร้อยปีสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีนะครับยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับวัดระฆังโคสิตารามนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับนะ นะไปดูข้างในกันนะครับเป็นจุดนะครับมีจุดไข่ปลานะครับ นะครับเดี๋ยวดูเนื้อด้านในนะครับ ด้านหลังด้านหลัง นี่อ๋อมีมีตาวัดด้วยพี่นะครับมีตาวัดด้วยนะ นะครับ นะครับ อ่ะ มา ต่อไปครับรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่นะครับเป็นพระแม่นางกวักนะครับแกะนะครับ ไม่รู้เขาใช้อะไรแกะนะครับพี่ ได้มีจานด้วยนะครับมีจานด้านหลังด้วยนะ นะครับ อ้าวไปต่อพี่รายการที่ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้าเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับสามชาย สนิมเขียวขึ้นแล้วนะครับ นะครับ นี่นะครับ พระเดิมๆนะครับนะไปต่อพี่ รายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ไม่โฟกัสเลย โอ้โห เป็นพระผงปากน้ำนะครับพี่เป็นพระผงปากน้ำ นี่ปากน้ำ จะยุ่ยหมดอยู่แล้วเนี่ยพี่ นะครับปากน้ำนะครับไม่ค่อยสวยนะครับ ไปต่อพี่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เป็นพระปิดตานะครับปิดตา ปิดตาแบบพิมพ์ปั้นนะครับพิมพ์ปั้น โบราณหน่อยนะครับแล้วลงทองนะครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปั้นนะครับไม่ใช่ปั๊มนะครับน่าจะปั้นเอาแบบนี้นะครับ นะครับอ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบแปดนะครับ เป็นพระปิดตาเขากว้างนะครับเขากว้าง ไม่รู้เป็นหลวงพ่ออะไรไม่รู้พี่ เชื่อได้พวกพี่รู้แต่ผมไม่ค่อยรู้เลย <laughs> นะครับ นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นพระยอดขุนพลนะครับ นะครับยอดขุนพลเนื้อชินนะครับ เป็นพระกรุนะครับ ยอดขุนพลนะครับ ไปต่อที่รายการที่สามสิบนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ เนื้อชินนะครับเป็นพระลพบุรีหูยานนะครับเนื้อชินลพบุรีหูยานนะครับ นี่นะครับ ลพบุรีหูยานนะครับอ่ะ ต่อไปครับรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับเป็นพระสมเด็จนะครับฐานแซม นะครับกรอบสวยงามนะครับระยิบระยับนะครับเนื้อหาจัดจ้านนะครับ นะครับดูนะครับเนื้อหาจัดจัดเลยนะครับ นะครับสมเด็จก็เล่นกันแค่ชอบนะพี่เนาะ นะครับใครดูเป็นก็ได้ไปนะครับ มาไปต่อพี่ รายการที่สามสิบสองนะครับเป็นรูปถ่าย หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับรูปถ่าย ด้านหลังมียันนะครับพี่ ยันห้านะครับ รูปถ่ายหลวงปู่ทิมนะครับละหารไร่นะครับ อ่ะไปกันต่อพี่รายการต่อไปรายการที่สามสิบสามนะครับ เป็นตะกรุดนะครับ เป็นตะกรุดนะครับนี่ตอกโค้ดศาลานะครับแล้วก็ตอกเลขสามตอกศาลานะครับ แล้วมีตอกทอทหารนะครับคมๆตรงนี้นะครับ ความยาวอยู่ที่ กี่นิ้วเนี่ยจะดูก่อนนะครับพี่นะ ความยาวอยู่ที่สามนิ้วครึ่งนะครับสามนิ้วครึ่ง นะครับความโต นะครับอยู่ประมาณหนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซนนะครับ มาไปต่อพี่รายการที่สามสิบสี่นะครับ สามสิบสี่เป็นพระปิดตานะครับพี่ ปิดตาสามองค์นะพิมพ์ปั้นเหมือนกันนะเนี่ยพิมพ์ปั้นนะเนี่ย นะครับเป็นหลวงปู่แก้วไม่รู้นะ เป็นหลวงพ่อแก้วคือเราวันหรือเปล่าเนี่ย นะครับ อ่ะต่อไปครับรายการที่สามสิบห้านะครับ สามสิบห้านะเป็นพระสมเด็จนะพี่นะ เป็นสมเด็จนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ ไปต่อพี่รายการสุดท้ายนะครับรายการที่สามสิบหกนะครับ สามสิบหกเป็นรูปถ่ายนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับ หลวงพ่อคูณนะครับด้านหลังเป็นปั๊มตานะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ นะครับอ่ะ ครบแล้วนะครับทั้งหมดสามสิบหกรายการนะครับรายการละสองร้อยบาทสองรายการสามร้อยนะครับถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับในวัตถุมงคลจากผมนะครับสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะครับเบอร์โทรนี้นะครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด แปด ห้า หนึ่ง สามนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค เอ็น สอง สี่ สอง ห้า สาม ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ อี พี ที่สามสองเจ็ดผมขออนุญาตไปก่อนนะครับรวยๆเฮงๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ